ขอความสว่างแห่งธรรมจงเกิดขึ้นในดวงใจของท่านผู้ฟังทั้งหลาย ขอให้จิตที่ฟุ้งซ่านได้พักสงบ ขอให้ทุกความกังวลได้คลายลง ขอให้ปัญญาเบิกบาน นำท่านไปสู่ความสุขอันแท้จริง ขออานุภาพแห่งพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุ้มครองท่านให้พ้นจากภัยทั้งปวง มีจิตตั้งมั่น มีปัญญาเห็นชอบ และพบความสุขที่ไม่หวั่นไหว ขอเชิญทุกท่านตั้งใจฟังธรรม เพื่อเปิดประตูใจ รับแสงแห่งความจริง อันจะนำเราไปสู่ความสบายทั้งกายและใจ สาธุ ชีวิตของมนุษย์นั้นคล้ายการเดินทางบนถนนสายยาว ที่เต็มไปด้วยแสงและเงา ความหวังและความผิดหวัง ความสุขและความทุกข์ที่สลับหมุนเวียนกันไปไม่รู้จบ เราเกิดขึ้นมาโดยไม่รู้ว่าอนาคตจะพาไปที่ใด และบางครั้งแม้จะมีเส้นทางให้เลือกมากมาย แต่ก็ไม่มีแผนที่ชัดเจนที่จะบอกว่า เส้นทางไหนคือทางที่ถูก หรือทางไหนคือทางที่ควรไป สิ่งเดียวที่เรามีอยู่เสมอคือ จิตใจของเราเอง และสิ่งเดียวที่สามารถทำให้เราก้าวเดินได้อย่างมั่นคงคือ ธรรมะ อันเป็นสัจธรรมของชีวิตที่ตั้งอยู่เหนือกาลเวลา การมีธรรมะเป็นเหมือนแสงไฟนำทางทำให้เรามองเห็นโลกตามความจริง เห็นตนเองตามความจริง และรู้วิธีที่จะก้าวผ่านทุกสถานการณ์ของชีวิตอย่างสงบ มั่นคง และมีปัญญา ธรรมะไม่ใช่เรื่องของพิธีกรรม ไม่ใช่เรื่องของความเชื่อแบบงมงาย แต่เป็นความจริงของชีวิตที่ทุกคนสัมผัสได้ด้วยตัวเอง หากมนุษย์รู้จักใช้ธรรมะนำทาง ทุกความทุกข์จะกลายเป็นครู ทุกปัญหาจะกลายเป็นโอกาส ทุกความผิดหวังจะกลายเป็นแรงสอน และทุกลมหายใจจะมีคุณค่า ธรรมะจึงไม่ใช่เพียงคำสอน แต่คือศิลปะแห่งการใช้ชีวิต ที่ช่วยให้เราอยู่กับโลกได้อย่างรู้เท่าทัน อยู่กับทุกข์ได้โดยไม่แพ้ และอยู่กับความสำเร็จได้โดยไม่ประมาท บทบรรยายนี้จะพาผู้ฟังเดินเข้าสู่หัวใจของธรรมะ ที่สามารถเอาไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน ทั้งเรื่องความคิด จิตใจ ความสัมพันธ์ งาน ครอบครัว และการเติบโตทางจิตวิญญาณ เพื่อให้ทุกคนพบหนทางของตัวเอง เห็นคุณค่าของชีวิต และก้าวเดินอย่างมีแสงนำทางที่ไม่เคยดับลงไปจากข้างใน หนึ่ง ชีวิตคือการเดินทางที่ต้องมีแสงนำทาง เมื่อเรามองย้อนกลับไปในชีวิต จะพบว่าไม่มีสิ่งใดคงอยู่ตลอด ทั้งความสุข ความทุกข์ ความรัก ชื่อเสียง เงินทอง ความสำเร็จ หรือแม้แต่ร่างกายของเราเองก็ล้วนเป็นของชั่วคราว แต่ในระหว่างที่ทุกสิ่งกำลังเกิดดับอยู่นั้น จิตใจของเรากลับไขว่คว้าหาสิ่งถาวร จึงเกิดความทุกข์ขึ้น ธรรมะจึงเป็นเหมือนเข็มทิศที่บอกว่า ไม่มีสิ่งใดในโลกนี้ที่ยึดได้จริง เพราะทุกอย่างเป็นอนิจจัง เป็นของไม่เที่ยง การรู้ความจริงข้อนี้ไม่ได้ทำให้เราหมดกำลังใจ ตรงกันข้าม มันทำให้เรารู้จักใช้ชีวิตอย่างรู้คุณค่า เพราะรู้ว่าทุกสิ่งมีเวลาของมัน ทุกโอกาสควรใช้ให้เป็นประโยชน์ และทุกความทุกข์ควรเรียนรู้ก่อนมันจะผ่านไป ธรรมะเปิดทางให้เรารู้ว่า เมื่อรู้ว่าชีวิตไม่แน่นอน เราต้องทำความดีให้มาก ใช้เวลาอย่างมีค่า ทำสิ่งที่ควรทำ ไม่ผัดวันประกันพรุ่ง เพราะเวลาไม่เคยรอใคร หากขาดธรรมะเป็นแสงนำทาง ชีวิตก็เหมือนเดินในความมืด เดินตามอารมณ์ เดินตามความอยาก เดินตามความกลัว และสุดท้ายก็ติดอยู่ในวังวนเดิมโดยไม่รู้ตัว แต่เมื่อมีธรรมะ โลกทั้งใบจะค่อยๆสว่างขึ้น ไม่ใช่เพราะปัญหาหายไป แต่เพราะเรามองเห็นมันอย่างถูกต้อง สอง ธรรมะคือการรู้จักตนเอง ในโลกทุกวันนี้ ผู้คนรู้จักทุกอย่างยกเว้นตัวเอง เรารู้ข่าวสารทั่วโลก รู้เรื่องของคนอื่น รู้ข้อมูลในอินเทอร์เน็ต แต่กลับไม่รู้ว่าภายในใจเรามีความคิดแบบไหน ความกลัวอะไรซ่อนอยู่ ความอยากอะไรผลักดันเรา ความทุกข์อะไรที่เราหลีกหนีมาตลอด หากไม่รู้จักตนเอง การแก้ปัญหาก็เป็นเพียงการแก้ที่ปลายเหตุ ธรรมะเริ่มต้นที่การย้อนดูข้างใน รู้ว่ากำลังคิดอะไร รู้ว่ากำลังรู้สึกอะไร รู้ว่ากำลังถูกอารมณ์ใดครอบงำ ไม่ใช่เพื่อกดทับ หรือขจัดมันทันที แต่เพื่อมองมันด้วยปัญญา การรู้จักตนเองจึงเปรียบเสมือนการจุดไฟในห้องมืด เมื่อห้องสว่าง เราก็รู้ว่าจะเคลื่อนไหวอย่างไรโดยไม่สะดุด หรือเจ็บปวด ธรรมะจึงไม่ใช่การเปลี่ยนชีวิตจากภายนอก แต่คือการเปลี่ยนจากภายในก่อน แล้วภายนอกจะค่อยๆเปลี่ยนตามไปอย่างเป็นธรรมชาติ สาม ธรรมะคือการเห็นความจริงของโลก พระพุทธเจ้าสอนว่า โลกนี้เป็นไปตามเหตุและปัจจัย ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นโดยบังเอิญ ทุกเหตุการณ์ในชีวิตเกิดจากเหตุของมันเอง ถ้าเราสติดี พิจารณา เราจะเข้าใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราวันนี้ เกิดจากการกระทำ ความคิด และการตัดสินใจในอดีตของเราเอง การเข้าใจความจริงข้อนี้ทำให้เราหยุดโทษคนอื่น หยุดโทษโชคชะตา และหันมารับผิดชอบชีวิตของตนเองอย่างเต็มที่ เมื่อเห็นว่าโลกเป็นไปตามเหตุปัจจัย เราก็รู้ว่าถ้าอยากได้ผลใหม่ เราต้องสร้างเหตุใหม่ ถ้าอยากมีชีวิตที่สงบ เราต้องสร้างเหตุแห่งความสงบ ถ้าอยากมีใจที่เบาสบาย เราต้องปล่อยวางสิ่งที่ทำให้หนัก และถ้าอยากมีชีวิตที่ดี เราต้องเริ่มสร้างความดีอย่างสม่ำเสมอ ห้า การมีสติคือหัวใจของธรรมะ สติคือความสามารถในการรู้อยู่กับปัจจุบันอย่างชัดเจน ไม่เผลอไปตามความคิด ไม่หลงไปตามอารมณ์ ไม่ถูกดึงไปตามความอยากหรือความกลัว มนุษย์ส่วนใหญ่ทุกข์เพราะหลงคิดถึงอดีต หรือหลงกังวลอนาคต ทำให้พลาดความสุขเล็กๆที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน การมีสติจึงเป็นเหมือนเบรก ที่ช่วยหยุดจิตไม่ให้วิ่งเตลิดไปไกล เมื่อมีสติเราจะไม่รีบตอบสนองด้วยอารมณ์หุนหัน แต่จะตั้งหลักก่อนแล้วค่อยตัดสินใจอย่างมีปัญญา สติทำให้ชีวิตช้าลง แต่งามขึ้น ทำให้ใจสงบลงแต่มีพลังขึ้น และทำให้เราไม่ถูกพายุอารมณ์พัดไปโดยไม่รู้ตัว ธรรมะกับความสัมพันธ์ของผู้คน ชีวิตมนุษย์ไม่อาจอยู่ลำพัง การมีธรรมะในความสัมพันธ์คือ การใช้เมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขามาเป็นฐาน เมตตาคือการหวังดีต่อกัน กรุณาคือการช่วยเหลือเท่าที่ช่วยได้ มุทิตาคือความยินดีกับความสำเร็จของผู้อื่นอย่างจริงใจ อุเบกขาคือวางใจเป็นกลาง เมื่อถึงเวลาต้องปล่อยวาง ความสัมพันธ์ที่ขาดธรรมะจะเต็มไปด้วยความคาดหวัง การยึดติด ความหึงหวง และความไม่เข้าใจ แต่ความสัมพันธ์ที่ตั้งอยู่บนธรรมะ จะเต็มไปด้วยพื้นที่ให้กัน ความเข้าใจ และการเติบโตทั้งสองฝ่าย ธรรมะไม่ได้ทำให้รักน้อยลง แต่ทำให้รักอย่างมีสติ และไม่เจ็บปวดเกินจำเป็น ธรรมะกับงานและหน้าที่ งานคือส่วนสำคัญของชีวิต การทำงานด้วยธรรมะคือ การทำด้วยความซื่อสัตย์ ขยัน อดทน ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น และรู้จัก balance ระหว่างงานกับชีวิต ไม่ใช่ทำงานจนลืมดูแลใจ ไม่ใช่ทุ่มจนหมดแรง แล้วกล่าวโทษงานว่าทำให้เหนื่อย แต่เป็นการทำงานอย่างมีคุณค่า ใช้ความสามารถให้เกิดประโยชน์สูงสุด และเรียนรู้จากทุกความผิดพลาดโดยไม่ท้อแท้ ผู้ที่มีธรรมะเป็นหลักในการทำงานจะไม่อิจฉาผู้อื่น ไม่แข่งขันด้วยความโลภ แต่แข่งขันด้วยการพัฒนาตัวเอง และไม่ท้อกับอุปสรรค เพราะรู้ว่าทุกอย่างมีเหตุปัจจัยของมันเอง เก้า ธรรมะนำชีวิตสู่ความสงบและอิสระภายใน ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การมีสิ่งของมากขึ้น แต่อยู่ที่ใจวางได้มากขึ้น ไม่ว่าจะมีทรัพย์มากแค่ไหน ถ้าใจวุ่นวายก็ไม่มีทางสุข แต่แม้ไม่มีอะไรมากมาย หากใจสงบก็สุขได้ทุกวัน อิสระที่แท้จริงคืออิสระจากความโลภ ความโกรธ ความหลง ไม่ใช่อิสระจากกฎเกณฑ์ของโลก คนเรามักหาความสุขจากภายนอก แต่ธรรมะสอนว่า ความสุขจริงคือความสุขที่เกิดจากภายใน ความสุขที่ไม่ต้องพึ่งวัตถุ ไม่ต้องพึ่งคนอื่น และไม่ต้องรอเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นก่อน บทสรุป ธรรมะคือแสงสว่างที่อยู่ในใจของมนุษย์ทุกคน แสงนี้ไม่เคยดับ แต่เพียงถูกฝุ่นของความคิดและอารมณ์ปิดบังไว้ เมื่อเราฝึกสติ ฝึกปัญญา และใช้ธรรมะนำทางชีวิต แสงนั้นจะสว่างขึ้นทีละน้อย ทำให้เราเห็นเส้นทางอย่างชัดเจน เห็นความจริงของโลก และเห็นคุณค่าของตนเองอย่างแท้จริง ชีวิตมีทั้งสุขและทุกข์ แต่เมื่อมีธรรมะ เราจะยืนอยู่บนพื้นฐานที่มั่นคง ไม่หวั่นไหวเกินไปกับความสุข ไม่จมอยู่กับความทุกข์ และไม่หลงทางในความเปลี่ยนแปลงของโลก ธรรมะ